สวัสดีจ้าท่านผู้ชมจ๋าจากยายสนชีวิตในฟินแลนด์เด้อค่ะเด้อ มาชมวิวทิวทัศน์กับยายสนเด้อพี่น้องเอ้ยสวยตอนนี้ฤดูใบไม้ร่วงยายสนก็อดเก็บภาพไปไม่ได้พี่น้องจ๋าเก็บภาพมาฝากพี่น้องเด้อพี่น้องจ๋า ภาพสวยๆจ้ะพี่น้อง ดูตัวมันเหลืองอลามเลยทั้งภูเขาเลยนะพี่น้องเอ้ย อันนี้อยู่ตรงคอกบัวเขาพอดีฟาร์มบัวเขาพอดี สวยสวยพี่น้องเอ้ย ยายสนเก็บภาพสวยๆมาฝากพี่น้องจ้าเพราะว่ามันจะร่วงหมดแล้วนี่ อีกไม่ถึงอาทิตย์ก็ไม่มีแล้วพี่น้อง ตอนนั้นยิ่งแต่เหลืองฝ่านี่ก็ มันก็เริ่มร่วงลงมา มันก็เริ่มบางแล้วพี่น้อง ตอนมันเหลืองใหม่ๆยิ่งแต่สวยพี่น้องจ๋ายายสนถ่ายวิวทิวทัศน์ให้ดูจ้ะพี่น้องจ๋า มันสวยจริงๆพี่น้องเอ้ย ยายสนก็อดถ่ายไม่ได้พี่น้องจ๋า มาชมวิวทิวทัศน์กับยายสนพี่น้องจ๋า
It does look like noodles. All these are allowed.
ชมวิวไปด้วยกันจ้า สองข้างทางสวยมากพี่น้อง
Yes, these are okay too. I'm just a bit curious about these.
ยายสนก็ไม่อยากให้มันร่วงเลยพี่น้องเอ้ยอยากให้มันอยู่อย่างนี้ เห็นแล้วมันสวยมากเลยเนาะค่ะ
Okay, so how long did you
แต่พอใบไม้มันร่วงแล้วนะคะพี่น้องจ๋า พอช่วงหน้าหนาวเด้อค่ะเด้อมันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะมันจะสวยไปอีกแบบหนึ่งมันก็จะ เวลาหิมะตกหรือว่าแรงกดอากาศต่ำ แล้วทีนี้มันจะเป็นเกล็ดหิมะตามกิ่งนะคะที่ว่า ต้นใบไม้ชนิดไหนที่ว่ามันร่วงเด้อค่ะเด้อมันก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะคะ เดี๋ยวยายสนจะถ่ายทำมาให้ดูเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อยายสนจะถ่ายทำตามฤดูกาลไป เรื่อยๆให้พี่น้องได้รับชมนะคะ
Quarantine is still discovering undeclared and Neverland to get to a friend in Australia.
ค่ะยายสนก็เก็บภาพสวยๆมาฝากนะคะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนด้วยนะคะ ยายสนก็มือใหม่หัดทำค่ะ คนแก่เนาะ จบป.4 ทำได้แค่นี้ก็ดีแล้วเนาะ พี่น้องจ๋า
The bag is emptied of its contents, but the officers
ยายสนก็พยายามแล้วมันได้แค่นี้จ้ะพี่น้อง
it's not blood.
Very heavy.
ยังไงก็ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนเพื่อได้ทำในคลิปหน้าด้วยเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ไงก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ